สวัสดีครับ FC ที่เข้ามารับชมอยู่ในคลิปนี้ ตอนนี้ผมก็ได้เจอเจ้ากบมะระหนึ่งตัวแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะจับเจ้ากบมะระเนี่ยหงายท้องดูว่า เขาจะมีตัวเลขหรือไม่นะครับสำหรับใต้ท้องเขานะ เดี๋ยวเราก็มารับชมกันนะครับทุกคน ตอนนี้ผมก็ได้มีโอกาสได้เจอเจ้ากบมะระในช่วงกลางคืน เขาก็จะมาเล่นน้ำอยู่ในอ่างตรงนี้นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูสำหรับในการจับเจ้ากบมะระ ก็ไม่เน้นให้ใครทำตามนะครับ เพราะผมก็จับเป็นประจำเนาะ <laughs> เพราะยางเขาอันตรายมากๆนะครับสำหรับเจ้ากบมะระ เจ้ากบชนิดนี้นะครับ เจ้ากบมะระหรือว่าเจ้าคางคกนะฮะ มาเดี๋ยวเรามาชมกันผมจับได้ละทุกคนมาจะดูใต้ท้องเขาทุกคนมาชมพร้อมๆกันว่ามีเลขอะไรบ้างดูเอาเองก็แล้วกันนะทุกคนผมก็เห็นเป็นตัวเลขละตอนนี้เขาบอกเขาจะร้องด้วยนะทุกคน เขาบอกว่าออกออกออกนะ เอาละเจ้าคางคก ขอให้ออก3ตัวตรงๆก็แล้วกันนะ ออกใช่ไหม ออกใช่ไหมลูกขอให้มาตรงๆเลยนะเขาบอกว่าออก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 เลขอะไรดีอ่ะแล้วแต่ FC จะชมแล้วกันว่าเลขอะไร เขาจะมีเวลาของเขานะเวลาเขาจะร้องทุกคน ผมไม่ได้ทรมานสัตว์นะ <laughs> แต่ก็อยากให้ชมเลขตรงๆเลยนะ ตอนนี้ เศรษฐกิจก็ค่อนข้างที่จะ แย่ลงทุกวันนะครับ สิ่งที่เราอยากจะได้ก็คือ โชคลาภนี่แหละที่จะมาช่วยปลดหนี้ปลดสินที่เป็นอยู่ได้นะครับทุกคน ชมมาก็แล้วกันเนาะ ผมจับเจ้ากบมะระนี่ก็ ผมก็ ใช้กล้องนี่นะครับใช้โทรศัพท์นี่แหละกันไว้กลัวเขาจะพ่นพิษออกมานะครับยางเขาก็จะมีตรงตูดเขานะครับทุกคน อย่าลอกเลียนแบบนะครับ อยากให้ชัวร์ก็ใส่ถุงมือก็ดีนะครับทุกคน แล้วก็ไปล้างมือให้สะอาดเนาะ ไม่รู้ว่าเลขอะไร เชื่อไว้หลายคนก็คงจะได้เห็นแล้วล่ะ นะบางคนก็ อาจจะเห็นเป็นคนละเลขก็แล้วกันเนาะ ทางนี้ทางนั้นก็เป็น ความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้นนะครับทุกคน เน้นย้ำก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเท่านั้น สำหรับท่านใด ที่จับมาแล้วใช้แป้งทาเขาทั้งตัวนะครับ ก็ไม่สนับสนุนนะมันจะเป็นการทรมานสัตว์เนาะเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อแป้งที่เราทาไปมันเป็นแป้งเย็นน่ะ เข้าตาเขาแล้วมันจะแสบตาเจ้ากบมะระนะครับทุกคน นะก็ ตอนนี้เราก็จะปล่อยเขาไปแล้วเนาะเราก็ได้เห็นเลข ที่ลำตัวเขาละ เชื่อว่าหลายคนก็อาจจะได้เห็นเลขจากเจ้ากบมะระแล้วเนาะทุกคนเนาะ ก็ขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมอยู่ในคลิปนี้ จงโชคดี มีโชคมีลาภจากการเสี่ยงโชคกับ เจ้ากบมะระ ตัวนี้ทุกท่านทุกคนนะครับ ท่านใดที่เข้ามารับชมแล้วก็ กราบขอบพระคุณทุกท่าน เป็นอย่างสูงนะครับขอให้ทุกท่านปลดหนี้ปลดสินที่เป็นอยู่ ทุกท่านทุกคนด้วยครับ ขอบคุณครับ เจ้ากบเขาบอกว่าออกออกออกนะ ใช่ไหมลูก ออกออกออกโอเคออกแน่นอนนะ3ตัวตรงเลยนะ โอเคจ้ะแค่นี้นะปล่อยละอึ๊บ ออกแน่นอนนะ